ครับ สวัสดีครับผม เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกท่านครับผม วันนี้ก็ผมขออนุญาตอัปเดตให้ลูกค้าชมเนาะให้พี่ๆ น้องๆ เราได้ชมด้วยนะครับเนาะ นกชุดนี้นะครับผมเป็นนกป่าร้อยเนาะเป็นนกป่าร้อยเป็นนกป่าร้อยเป็นนกเฉลยนะครับเนาะเฉลยที่คัดผ่านแล้วนะครับ ผมคัดเสียงผ่านว่า สามารถทำเป็นนกต่อได้อนาคตแน่นอนนะครับนะทำเป็นนกต่อได้นกต่อเก่งอะเสียงใสเสียงเพราะ เสียงดี คู่เก่ง ครับผมจุดนี้ เป็นนกเฉลยคัดผ่านนะครับ เป็นนกเฉลยคัดแล้ว ที่เป็นนกเฉลยที่สามารถทำเป็นนกต่อได้ นกต่อเก่งในอนาคตนะครับเนาะขออนุญาตลูกค้านะครับก็ไอ้ด้วยนะครับเนาะนี่กำลังจะเดินทางไปอำเภอนาโพนะครับนะอำเภอนาโพจังหวัดอุบลราชธานีนะครับเนาะอำเภอนาโพอำเภอบุญทลิกนะครับเนาะขออนุญาตขอบคุณปากีด้วยนะครับ ผมปากีพี่กีที่ชื่นชอบนะครับนะนี่ครับผมขอบคุณครับ ที่ชื่นชอบเนาะฟาร์มเรามีแบ่งนะครับเนาะนกเฉลยนกเฉลยนกเฉลยก็มีแบ่งนกต่อก็มีแบ่งนะครับนะนกฝึกนกต่อรับประกันต่อได้ทั้งวันนะครับ ผมเล่นได้ทั้งวันนะเนี่ยไอ้ชุดนี้จะเป็นเฉลยคัดแล้วนะครับ ผมเป็นเฉลยคัดผ่านสามตัวกำลังจะเดินสามตัวสามนกกำลังจะเดินทางไปอยู่กับปากีนะครับ ผมจังหวัดอุบลราชธานี ครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับผม